สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะได้ทำการจัดโครงการเผยแพร่หลักธรรมสู่เด็กเยาวชนและพุทธศาสนิกชน ที่สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่สามวัดใหญ่ชัยมงคลนายประทีปการมิตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพระยานไตรโลกรองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดบรมวงศ์อิสระวรารามวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเปิดโครงการเผยแผ่หลักธรรมสู่เด็กเยาวชนและพุทธศาสนิกชนของทางศูนย์การเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมกับกล่าวให้โอวาทและแนะนำแนวทางในการอบรมให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมอบรมรับฟังซึ่งประกอบไปด้วยเด็กเยาวชนและพุทธศาสนิกชนจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนจากคณะครูและนักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดบ้านร่อมจำนวน ห้าสิบสี่ คนโรงเรียนวัดสตือ เจ็ดสิบสาม คนและบุคลากรของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน เจ็ด คน โดยมีระยะเวลาในการอบรมจำนวน สาม วัน สอง คืนค่ะ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะท่านกล่าวว่าด้วยพระพุทธศาสนานั้นเป็นที่พึ่งทางจิตใจของคนในชาติคนจะเป็นคนดีมีศีลธรรมคุณธรรมและจริยธรรมรักความสงบมีระเบียบวินัยดีรู้จักเคารพกติกาของสังคมด้วยอาศัยหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องอบรมจิตใจขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีอันดีงาม พระพุทธศาสนาจะมีความเจริญมั่นคงในสังคมไทยได้ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องให้เด็กเยาวชนและพุทธศาสนิกชนได้รับการอบรมปลูกฝังเสริมสร้างพัฒนาศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมและสามารถนำหลักศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อให้สังคมไทยนั้นได้อยู่เย็นเป็นสุข